นี่เรามาถึงแล้ว Bangkok World สวนสยามทะเลกรุงเทพ นี่นะคะ เรามาใส่ wristband แล้วก็เตรียมตัว ไปเลย
แล้วผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ซื้อออนไลน์มาแล้ว ถ้าซื้อล่วงหน้า3วัน ลด100ถ้าซื้อล่วงหน้า1วันลด50 บาท ขอบคุณค่ะ
ระวังนะลูก
ว้าว นี่คือแลนด์มาร์คนะคะ นี่ค่ะ โอ้อะไรนะ อันนี้คือเล่นไม่ได้จริงแน่ค่ะ เวียนหัว ไวกิ้ง โอ้โห สมัยวัยเยาว์ ขึ้นไปตอนนี้คือน่าจะเวียนหัว มีไวกิ้งเมื่อกี้หยุดแล้ว เสียงเอียดอาร์ตด้วยอ่ะ แล้วคงจะปลอดภัยแล้วเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มีของขายพัดลมหมวกของเล่น เผื่อใครจะขาดเหลืออะไรไม่ได้เตรียมมานะคะ วันนี้ดีหน่อยนะที่มา อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก แต่ก็ยังอ้าวๆอยู่เนาะ เราจะไปเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์7สีมณี7แสง yeah
นี่คือที่ร่วงลงมาเลยเหรอ
อันนี้ tower ใช่ เขาเรียก tower shot น่ากลัวจริงๆ โอ้โห อันนี้ก็เคยเล่นที่ดรีมเวิลด์ เกือบขิดเหมือนกันนะคะ ไงคะ ดีจังเลยมาวันธรรมดาคนน้อย แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนที่ว่าที่สวนน้ำจะน้อยหรือเปล่า โอ้ อันนี้อะไรอะ spider เหรอ ต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้ที่แม่ถึงจะเล่นได้นะคะ เบาๆ อ๋อ อันนี้เป็นโซนเด็ก small world นะคะ ไว้ผู้ใหญ่อยู่ข้างนอก ส่วนเด็กๆก็เข้าไปเล่นข้างในได้ ของเด็กน้อย Small World นี่ผู้ใหญ่ก็นั่งรอข้างนอกมองเข้าไปได้ค่ะ ผู้ใหญ่ห้ามเข้านะ โอ้มันดูน่ากลัวนะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ เนาะไม่สนุกหรอกเนาะ มันเร็วไปใช่ไหม โอ้โห ใช่ไหม มันดูไม่สนุกเนาะ
วิวเลย
อ๋อ นี่มันแนวตั้ง 90 องศาเลยนะเนี่ย
แล้วเขาก็คิดนะคะ
อ๋อ ใช่เลยเขากรี๊ดขนาดนี้ น่ากลัวมาก ไปดีกว่า เราไม่ไหวหรอก โอ้ย เรื่อยๆ จะเห็นลำพุม้าทองนี่ก็ water park แล้วค่ะ ไป
สมบัติ
นี่เราเข้ามาในสวนน้ำแล้วนะคะ อ๋อ เด็ก เด็กๆมาอยู่นี่กันหมดนี่เอง เมื่อกี้ข้างนอก ไม่มีเนาะ มาอยู่นี่กันหมดเลย ว้าว ป้าเฮาหาที่นั่ง นี่อันนี้คือสไลเดอร์โอ้โหเนี่ยมีคนมาแล้ว โอ้ อ๋อค่ะอ๋อ
นี่น้ำ
เราอยู่ตรงไหนกันดีใช่เราไปอยู่ทะเล เราไปหาตรงไหนมีที่แบบนั่ง
ตรงนี้มันก็วนไปเรื่อยตรงอ่างเนี้ย
หรอ นี่วนเราก็ไม่ได้เอาไอ้นี่ ห่วงยางมาเนาะ
มีชูชีพก็ลอยๆไปดิ
ไม่ถึงนั่งห่วงยางก็สบายไงผู้ใหญ่เนี่ยแหละ
ผู้ใหญ่ยังได้
จริงเหรอไปเร็ว ไป
เราจะเล่น
ตื่นเต้นเนี่ยเด็กๆจ้องอยู่แล้วจะไปไหนดีเนี่ย หาที่นั่งอยู่ นู่นทะเลกรุงเทพ ไปแล้วเด็กๆเหมือนอยู่ทะเลไม่เขาทำลูก ดูสิ ว้าว สวยมาก ว้าว อ๋อลมเย็นด้วยนะ ดีจังเลยอะมาวันธรรมดาคนไม่เยอะ เล่นเข้าไป เลิศ ได้นั่งตรงนี้พอดีเลย โห สบายเหรอ <laughs> สบายเหรอครับเป็นไง โอ้ยคลื่นแรงเนอะไปเดี๋ยวไปเล่นนู้นกันดีกว่า โอ้โห ไปนู่นกันไปน้ำตกกันดีกว่าไปเร็ว ลูกอย่ากระโดดนะ น้ำตื้นๆแต่เด็กๆครับ
ชอบไปกินน้ำ
อ๋อไปกินน้ำเหรอลูกโอเค มันร้อนเหนื่อยก็พักจิบน้ำเรื่อยๆดีมาก ไป โอ้โห ดีแดดเริ่มร่มแล้วไปลุย โอ้โห สบายสบาย ว้า ครับ โอ้นู่นไปเล่นใต้น้ำตกนั่นไหม <laughs> ครับ นี่ไงดูเจ๊ขับไปนู่นหรอก มีสไลเดอร์ด้วย โอ้ นู่น น้ำตกแรงๆนู่น เวอร์ <laughs> เจ็บบ่อน้ำแรงเหรอ มามีมาแล้ว เฮ้ยไปเร็ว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  เฮ้ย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  ดำน้ำเลย โอ๊ย เฮ้ย อ๋อเด็กๆเล่นอันนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมัมมี่จะไปเล่นอันนู้น นี่ เราต้องวนๆแบบนี้ เดี๋ยวมีจะไปไอ้นี่ชั้นนี้ดีกว่าที่สองโอเค อันไหนน่ากลัวน้อยกว่ากันคะ สีส้มนะอ่ะสีส้มนะ ลองลงคนเดียวหรือต้องลงด้วยกันได้ไหมคะ
ลงด้วยกันได้ครับ
นั่งตักเนาะโอเค เป็นไงลูก ว้าวเย้ เป็นไง ไปเลย นั่งตักมานี้นะ โอเคยังนอนนะ หนึ่ง สองสาม เออ มือไหม นะ เออ หมดเป็นไงครับสนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
แล้วเป็นไงครับชอบโซนไหนมากที่สุด
ทุกโซน
จริงเหรอ ชอบเนอะวันนี้เราเล่นกันกี่ชั่วโมงเนี่ย
ไม่รู้
โหเรามาตั้งแต่บ่าย นี่จนปิด6 โมงเย็นเลยเนี่ยนาฬิกากี่โมงดูสิ เท่าไหร่
งง
ฮะ
5 โมง
โห เอา5 โมงเหรอ สุดยอดแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น อะไรนะ Small World ต่ออีกรอบเนาะเล่นตัวให้หายแห้งเอาไป เป็นไงยูบ๊ายบาย <laughs> เจคอบโชว์บ๊ายบาย
ให้ดูคนนี้สิ
อุ้ยเหรอโอ้ไปนั่งนู่นไหม หรือมีใครอยากไปนั่งไหมแบบนี้พาไป โชว์หันหน้ามาเร็ว ยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มหน่อยแล้ว
บ๊ายบายสวนสยามมาดูกันว่า คลิปหน้ายูโชจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ๊ายบาย